โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมวันนี้คือผม mossm33นะวันนี้เกม Roblox ผมอยู่ใน map Plague นะผมนะก็เป็น map ที่ว่าให้เรามา เป็นฝั่งคนนะไปหาอุปกรณ์เอาชีวิตรอดจากซอมบี้ที่จะมีการสุ่มผู้เล่นมานะ ก็ ผมกด FK ไว้เดี๋ยวเปิดก่อนโอเคเดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูก่อนตาหนึ่งเลยแล้วกันนะ แล้วสุ่ม map มาเป็น map เมืองโอเคเนี่ยผมเมื่อเข้า map มาแล้วนะเราจะมีอาวุธติดตัวประจำคลาสของเรา ใช่เกมนี้มีระบบอาชีพด้วยนะให้เราแบบว่า ไปเก็บของ มีน้ำยามีซอมบี้เชอร์อันนี้ใช้สำหรับพวกที่เป็นซอมบี้แล้ว ก็เราวิ่งวิ่งเก็บของเลยฮะ จะมีพวกเหล็กพวกนี้นะเป็น ตีเพื่อเอาสิ่งปลูกสร้างได้เดี๋ยวผมเปิดนิวคลิปล็อกดีกว่า นี่ผมสิ่งปลูกสร้างนี่ไงก็ปุ๊บหยิบของ อ๋อมีอูซี่ มีอูซี่มีมีดปาได้ ตรงนี้จะเป็น zombie zone น่าจะซอมบี้เกิดแถวนี้แหละ โอเคงั้นเราต้องรีบหนีไปก่อน และคนที่ได้เป็นซอมบี้ก็คือ อันนี้ผมคนนี้เลยก็จะเป็นคนแรกนะแล้วก็จะให้แพร่เชื้อไปเรื่อยๆนั่นเอง นั่นครับผม คุณเห็นไหม ผมก็เริ่มยิงเลย ปั๊มแต้มปั๊มแต้ม ทำไมกูยิงไม่เข้าล่ะ ช่างมันเถอะ โอเคงั้นเราก็ ปึ๊บ นี่กล่องก็จะมีแต่ละประเภทนะเป็นประเภทของมันเอง ตรงนี้มี med kit มีกระสุน ดีดีดี โอ้ยซอมบี้เริ่มแพร่กระจาย โอเคก็ด้านบนจะมีบอกอยู่นะว่าจำนวนซอมบี้มีกี่ตัวมีผู้รอดชีวิตเหลือเท่าไหร่ ซอมบี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะตาม จำนวนผู้รอดชีวิตที่ตายไปนั่นเอง โอเคเราก็มีหน้าที่แค่เอาชีวิตรอดแหละ เราได้เป็นทางด้านของกำแพงมา กูวางกำแพงแนวนี้ นี่กูวางเฉียงโดดได้ก็โดดมา ผมขอปรับเป็น first person โอ้โหได้แค่มุมมองนี่อะ เรียบร้อยก็ถ้าใช้ปืนเนี่ยมันจะดูดกระสุนกระสุนก็จะดูดให้นิดหน่อยนะ โอเคเปิดกล่องออกมาดาบคาตานะ สวยกระสุนสวย โอเคผมเบาเสียงลงหน่อยละ เผื่อกลัวว่าเสียงจะดังเกิน นี่ครับผม เราชีวิตรอดหมดจนหมดเวลาก็ได้ โป๊ะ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 ตายตายหมดอะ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  ตัวที่เดินเข้ามานั่นแทง ชิบหายละ โอ้ หายละอย่าบอกนะโอเคไม่เป็นไรยังไม่ตายยังไม่ตายเว้ย เอาชีวิตรอดก็พอใช้ฮิว ใช้ฮิว ใช้ฮิว เรียบร้อยเลือดเกือบเต็ม เก็บกระสุนเก็บนู่นเก็บนี่ได้พวกน้ำยาพวกนี้ก็มีประโยชน์นะ อย่างเช่นแบบนี้อย่างเช่นตอนนี้เลย ชึบเรียบร้อยหายตัวหายไปแล้ว มองไม่เห็นกูสิ Molotov เก็บไว้ก่อน ต้องหายามาเพิ่มว่ะไม่งั้นแม่งมันตามมาแล้ว กูบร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  โอ้โห เรียบร้อย ตาย ก็ถ้าเราตายเราจะเป็นอย่างนี้นะแล้วก็ซอมบี้ถ้ารูทกล่องมันจะได้เป็นเวลของซอมบี้ตัวนั้นๆแทนนะ ใช่ซึ่งผมจำได้ว่ามันมีน้ำยา เขาเรียกว่าน้ำยาฟื้นคืนชีพจากซอมบี้อยู่ เพราะตอนนี้5คน กับเวลาเท่านี้ไม่น่าพอละ มีคนเก็บน้ำยาไปแล้ว โอเคไม่เป็นไร แพ้ครับผมเรียบร้อยและคนก็เป็นฝ่ายชนะ คนนี้ก็จะขึ้นเป็น MVP ต่างๆอะไรเงี้ยนะ ก็ไม่มีเราครับเพราะเราแพ้ นี่สรุปผลนะ level up ไปโอเคก็เดี๋ยวเราลองมาสุ่มเป็นคลาสกันดีกว่าจะมีคลาสแบ่งเป็น2ประเภทก็คือซอมบี้กับผู้รอดชีวิตนะผมนะ ก็เราสุ่มซอมบี้เองก่อน จะมี spin ให้5อัน ซึ่งคลาสที่ผมเปลี่ยนเป็น Spewer ตัวนี้เอาไว้เป็นตัวพ่นพิษมีความสามารถนะ ก็ไม่เอาครับอยากได้ตัวอื่นอยากได้ Apocalypse เลยได้ไหม Hive Mind ก็ได้ เนี่ย Super Sense เนี่ย Jumper Tank เนี่ยสักตัวได้ไหม ที่ไม่ใช่ Walker common เนี่ย Walker โอเครอบสุดท้ายพอดี แทงโอเค ได้เป็นแทงถือว่าใช้ได้ แล้วก็เราจะมาสุ่มผู้รอดชีวิตนะผมผู้รอดชีวิตก็จะมีคลาสของแต่ละตัวเหมือนกันนะ เป็นความสามารถนะอย่างตัวนี้ก็คือเก็บเปิดเร็วอะไรพวกนี้มี Engineer Sheriff อะไรพวกนี้นะเราก็เปิดก่อนสุ่มก่อน ก่อนที่จะโดนดึงเข้า map เอาเป็นประชาชนเหมือนเดิม Chemist โอเค Chemist ความสามารถก็คืออะไร ความสามารถคือ potion effect ของพวกน้ำยาพวกนี้จะเพิ่มขึ้น50%นะเป็นพวกน้ำยาล่องหนน้ำยาอะไรพวกนี้แหละครับผม ซึ่งเราจะมีซอมบี้เคียวติดตัวมา ถือว่าดีแล้วเราอยู่ในด่านท่อ ด่านท่อเป็นจุดที่ดีระดับหนึ่ง โอ้ย crossbow หยิบเลยนะเป็นปืนนะ และคนที่ได้เป็นซอมบี้โอ้โห skin อะไรวะนะ ทำอะไรไม่ได้ฮะได้แค่รอ ปึ๊บโอ้โหไม้แบต นี่ครับผมเราเอาทรัพยากร นี่ไงได้เป็น barricade ก็ใช้ได้ โอเคได้กระสุนเพิ่มกระสุนปืนอะไรหน้าไม้ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดโอเค มากูปิดให้กูปิดให้ นี่กูปิดอย่างนี้เพราะว่าผมปิดอย่างนี้เพราะว่ามันจะมีทางเข้าอย่างนี้ได้นะ เนี่ยมุดท่อได้ ให้ออกไปได้นะคนออกไปได้ซอมบี้เข้าได้ไหมเข้าได้เหมือนกันฮะ ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ไม่เป็นไรเราเอาแค่ชีวิตรอดนะผมนะเราไม่ได้แบบว่าต้องการที่จะ หล่อเท่อยู่นานอะไรขนาดนั้น เราก็ฟาร์มพวกของ barricade พวกนี้ไปกันบ้านเราก่อน ได้ turret ได้ landmine ได้ barricade ดีๆของดี โอเคเรากลับไปในจุดบ้านของเรา จะเรียกตรงนี้เป็น safe จุด safe จุดปลอดภัยเลยก็ได้ เพราะว่าซอมบี้ไม่น่าเข้าได้แล้วแหละแล้วก็ โหมดสร้าง วางปืน ปึ๊บบิวออกไปข้างหน้าตรงนี้ landmine แปะไว้ตรงนี้เผื่อซอมบี้มานะ โอ้ยใครมันล่อมาวะ เดี๋ยวเราเสริมด้านนี้อีกอันนึงแล้วกัน เสริมด้านนี้โอเค ให้มันเข้ายากๆหน่อย landmine ก็รอซอมบี้เข้ามาเพราะว่าถ้าเป็นคนเนี่ยเหยียบไม่เป็นไรนะ โอเคแล้วมีซอมบี้บุกเข้ามาแล้วนะแต่ว่า ถ้าซอมบี้มาผมจะไม่รับมือแน่ๆผมจะกินน้ำยาแล้ววิ่งหนีไปเลย ผมไม่สนด้วยว่าเพื่อนเราจะเป็นยังไง ขออนุญาตออกไปดูหน่อย ขอสอดหน้าแทรกหน้าออกไปดูสิ ไม่มีใครโอ้ยมีคนมา โอเค เดี๋ยวผมใช้หน้าไม้ลองยิงดูดีกว่าดูดิว่ามันจะแรงกว่าปกติหรือเปล่า อุ้ยนัดหนึ่ง นัดเดียวไม่รู้แรงหรือเปล่าแต่นัดเดียว มีตัวอยู่ข้างบนเพื่อน ฉันเห็นอยู่ หาย โอ้โห ยิงไม่โดน สัตว์เลย เรียบร้อยตาย เชี่ย ตัวแพร่เชื้อ ฮึบ หายตัวแล้วกูล่องหนเพื่อนจะเป็นตายร้ายดียังไงเรื่องของมึง กูล่องหนแล้วกูเก็บน้ำยาเพิ่มด้วย น้ำยาล่องหนอีกเพราะว่าตอนนี้ผลล่องหนเรานานนานที่หาย โอเคก็ถ้าซอมบี้บุกใส่เราอีกเราก็ล่องหนหายไปอีก กูบอกเลยมึงไม่ได้ฆ่ากูหรอก นี่ไงเรียบร้อยจบเลยชนะครับผม ในฝั่งของมนุษย์นะแต่เราไม่ติด MVP หรอกเพราะเราไม่ได้ทำ damage ได้แต้มมา โอเคและ map ที่เราได้เล่นรอบนี้คือ map คุก เป็นเกาะคุกนะผมนะ ซึ่งตอนนี้เรา น่าจะ chill แหละไม่มีอะไร เดี๋ยวถ้าเราเป็นซอมบี้ใช่ไหม เราจะ วางน้ำยาฟื้นฟูไว้ใกล้ๆตัวเราแล้วกันเราขึ้นไปดาดฟ้าเลย ด่านนี้มีดาดฟ้าทำให้เราสามารถเอาชีวิตรอดได้ง่ายขึ้น ทำการ drop น้ำยาฟื้นฟูทิ้งไว้ ถ้าเราเป็นซอมบี้เราใช้ทันที ผมอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง และไม่ใช่ผมว่าผมและคนที่ได้เป็นคือคนคนนี้เขาอยู่ข้างล่างนะ ก็หวังว่าเขาจะขึ้นมาเจอน้ำยาฟื้นฟูอันนี้น้ำยา speed กระสุน grappling hook โอเค เอามาก่อน ตรงนั้นเป็นจุดที่ดีว่ะ ขออยู่ด้วย กู ลงมาเจ็บขา โอเค เดี๋ยวเราวางเป็นทางด้านของ barricade เฮ้ยเพื่อนเลิกบังกูดิ กูวาง3ชั้นแม่งเลย แล้วใครปาควันเนี่ย เดี๋ยวเราวางทางด้านของอันนี้ไว้ด้วย นี่กูทำอันนี้อีก โคตรหนากูบอกเลย อย่างเงี้ยแหละเราก็ใช้ชีวิตง่ายแล้ว ดูคนฝั่งนู้นเอาฮะ อุ้ยเชี่ยอะไรวะ กูโดนอะไรอ่ะ อ๋อ โอ้โห เนียนเนียนเฮียเนียนเออกูตาย โอ้โห โดนแพร่เชื้อ โดนแพร่กันยับอ่ะ โดนแพร่กันยับอ่ะ ตรงเนี้ยโดนแพร่กันยับอ่ะ ตายห่ากันหมดแล้วเพื่อน barricade ที่กูสร้างมา กูฆ่ามึงเองเพื่อน เรียบร้อย เหลืออีก3คนนะคน ก็เราตายห่ากันหมดเนี่ย ด้วยความที่เราเป็นแท้งนะ เราก็เลย ไม่จำเป็นต้อง กลัวพวก damage มาก แต่เราก็ไม่มีแต่เราก็ช้าช้าช้ามากๆอะดูดิ เดี๋ยวเราปีนขึ้นมาดูข้างบนนี้ก่อน ไม่มีคน แปลว่า ผมว่าผมรู้แล้วมันแอบอยู่ไหนกัน นั่นไง นั่นไงหนึ่งตัว ไปครับผมวิ่งเข้าไป กูหาคนสุดท้ายไม่เจอ ทำไม barricade ตรงนี้ปิดแน่นจังเลย อ้าวตายหมดแล้วคน เรียบร้อยครับผม โดนแดก จับแดก ตายหากันหมดอะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ก็ มีอะไรแนะนำมาได้ในช่องคอมเมนต์นะผมนะ ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปนะผมนะ ผมติดกิจกรรมอะไรพวกนี้ด้วย ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ